เรื่องเล่าเช้านี้เรากลับมาว่ากันต่อครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปดูเรื่องปากท้องสักนิดหนึ่งนะ เอ่อน้ำมันโลกพุ่ง สองเปอร์เซ็นต์ แต่น้ำมันสิงคโปร์ลดนะครับตัวเลขเมื่อวานนี้เนี่ย กลางคืนที่นิวยอร์กกับลอนดอนน้ำมันพุ่งสูงขึ้นนะน้ำมันดิบนะ
น้ำมันดิบเบาตลาดไนเม็กซ์ขึ้น หนึ่งจุดห้าสอง ดอลลาร์ค่ะ เบรนท์ลอนดอนขึ้น หนึ่งจุดสองสอง ดอลลาร์ แต่น้ำมันสำเร็จรูปตลาดสิงคโปร์ลง ห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์นะคะ
เดี๋ยวรอรอดูประเทศไทยวันนี้ ขณะที่ในส่วนของราคาหมูฟาร์มขยับขึ้นต่อเนื่องท่านผู้ชม ล่าสุดขึ้นอีกสองบาท เป็นตัวเลขโดยเฉลี่ยตะวันตกก็เจ็ดสิบบาทตะวันออกเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ นี่หมายถึงราคาหมูเป็นหน้าฟาร์มนะฮะ ภาคอีสานเจ็ดถึงเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ ภาคเหนือเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบหกภาคใต้เจ็ดสิบหก นี่เป็นข้อมูลจากสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติก็จะส่งต่อเหมือนดอกเบี้ยมาถึงราคาหมูหน้าเขียงต่อไป
ค่ะ
แต่มุมนี้ก็ต้องขอให้เข้าใจอันนี้ผมคนกลาง เห็นใจเกษตรกรคนเลี้ยงหมูถ้าไม่ใช่หมูเถื่อนเนี่ยท่านผู้ชมใช่ไหม ยากลำบากกันมายาวนาน แล้วก็มาดูกันต่อไป